เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต้มยำกับตอนกีเด้อจ้ะ ข้างน้ำแล้วจ้าใส่อันข่าตะไคร้ ลงไปแล้วจ้ะทาน้ำเดือดก่อนจ้ะ อันจีใส่เห็ดเห็ดญี่ปุ่นเด้อจ้ะเขาเอิ้นเห็ดอิหยังก็หนูก็เอิ้นบ่ถือกันหนูไปซื้ออยู่ตลาดมา จ้ะมันหาเห็ดเฟืองบ่ได้อยู่ตลาด สงสัยเป็นน้ำโควิด <laughs> จ้ะสิใส่เห็ดอันนี้จ้ะต้มยำ ต้มยำน้ำข้นจ้ะ พริกเผาเป็นกระปุกเลยนมจ้ะ นมข้น จ้ะ แค่นี้ อันข่าอยู่บ้านหนูอ่อนดีดี แม่เพิ่นลวกกินกับ แก้ว หลายอยู่จ้ะ อยู่หลังบ้านหนูมีอั่นก่อไผ่ หน่อไม้นำเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิถ่ายให้เบิ่ง จ้ะ อันนี้อันนี้เด็ดพริกสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับอันย่างกุ้งจ้ะ
เอาคือว่าต้มยำคือว่าอย่างคืออะไร
เฮ็ดสองอย่าง
วางไฟอยู่อ่ะ
บ่ จ้า ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วจ้ะกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้นจ้ะ
เดือดแล้ว
จ้า เป็นตะกินให้ยังเลยจ้าเดือดฟดปั๊บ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 แล้วจ้ะ ต้มยำน้ำแล้วก็ย่างน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเผาตอนย่างจ้ะ กำลังสิย่างกุ้งจ้ะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ หนูหนูบ่ได้ตำหนูปั้นเอาเพราะว่า
ไม่เอาไอ้นั้น
มักคุย
ไม่เอาไอ้
จ้ะมักคุยมักสี
มาตั้ง
จ้ะแซ่บอยู่พริกเขียวเนี่ยล่ะ แล้วก็ กุ้งไข่ กุ้งซื้อมาสองโลจ้ะได้หลายอยู่จ้ะก็แบ่งต้มยำน้ำแล้วก็อันแบ่ง ไว้ทะย่างจ้ะ กำลังเตรียมเตาอยู่จ้ะ เริ่มย่างแล้วจ้ะสุกแล้ว จ้ะ ย่างเตาอันไฟฟ้าจ้ะสะดวก บ่มีควันนำ จ้ะ มีป่นปลาทู
ยายไม่กิน
ของแม่นำจ้ะเพิ่นบ่กินกุ้งเพิ่นก็เลย ป่นปลาทูจ้ะ นี่จะย่างกุ้ง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ เหลือง
มาเลยน่ะ มาจากพม่า
คัน คันคนบ่มักกินสุกหลายก็ส่ำนี้ก็ก็คืนได้เลยจ้ะเอาคืนกินได้เลยจ้ะแต่ว่าอยู่บ้านอยู่บ้านนั่น <laughs> รักโควิดก่อนจ้ะตอนนี้ ก็เลยต้อง
กินร้อนไง
กินร้อนกินสุกแหน่น้อยหนึ่งจ้ะ เป็นตากินอยู่จ้ะ
เป็นตะกินแล้วเนาะ
โตบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะในโลละสองร้อยบาทบ้านเฮาคันแม่นตลาดก็ ก็ โลละสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบอยู่จ้ะหนูไปเบิ่งแต่ว่าอันนี้หนูสั่งมาจากอัน เอื้อยเพิ่นลงอยู่เพจกลุ่มเพราะว่าจ้ะกลุ่มเพราะว่าอุดรธานีนี่แหละจ้ะ อันนี้คือแนวกินมื้อนี้จ้ะมีมีข้าวเหนียวพร้อมเพราะว่า แม่กินกับ ป่นจ้ะแล้วก็มี ผักลวก ผักอิหยัง
ผักแค่
ผักแค่จ้ะ แล้วก็มี ปลาแห้ง น้ำพริกปลาแห้งย่าง คือเก่าจ้ะของแม่ เฮ็ด ต้มยำกุ้งอันนี้อ้ายเลาเฮ็ดจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดช้อนจมไปแล้วจ้ะ ละ
เอาช้อนยาว
<laughs> จ้ะ
<laughs> ใช่ไหม
นี่
คนถ่ายคลิปแก่
กุ้งจ้ะ มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปด้วยกุ้ง เด้อจ้าพบกันกับคลิปหน้าจ้ะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า